ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ครับ ก็สิขอนำพาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านมาเลือกซื้อเลือกชมงัวกันไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ ยังท่านได้พ้อเจ้าของก็รีวิวไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆครับเพื่อมีผู้มักเนาะครับพี่น้องครับ เป็นวัวส่งฟรี 200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับ ขายในราคาแบ่งปันราคาย่อมเยาครับพี่น้องครับ งัวที่เห็นอยู่นี่แขนลากขาเกิ้งทุกตัวด้วยครับ บ่มีตำหนิหยังดอกครับพี่น้องครับตัวใดมีตำหนิเดี๋ยวผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปในคลิปเลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขอฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ หลักอีกอย่างนอกเหนือจาก 200 กิโลเมตรทางคอกเราก็บริการจัดส่งทั่วประเทศครับถ้าพ่อแม่น้องอยากได้อีหลีโทรมาหาผมครับว่าแต่พูดคุยค่ารถส่วนต่างกันได้ครับบ่ได้เอาเป็นกิโลครับพี่น้องครับเอาพ่อเติมน้ำมันไปหากันได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิจับร่วมชุดร่วมกลุ่มกันให้นะครับพี่น้องครับเห็นเป็นงวดถึงที่สุดครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิไลเป็นชุดเป็นชุดครับพี่น้องครับมาเมืองชุดที่หนึ่งครับประกอบด้วย งัวแม่ลูกผู้งัวไทยแท้นะครับพี่น้องครับ ความสูงบ่ได้สูงด้วยครับพี่น้องครับสูงนี่เมตร 10นี่แหละครับพี่น้องครับนี่ครับตัวแม่เพิ่น นี่ในชุดที่หนึ่งครับนี่ตัวลูกไส้เพิ่น ลูกไส้6 เดือนนี่แม่รุ่นท้องนี่ครับพี่น้องครับ ก็งามแบบไทยแหละครับพี่น้องครับ แล้วก็ ตัวผู้ไทยไงอายุ6 เดือน กับตัวผู้ลูกผสมบามันอายุขวบหนึ่ง สำหรับมองขายก็ 19,600 บาทนะครับสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับสั้นๆแต่ว่าได้ใจความชิมนี่ครับถ้าท่านว่าแพงก็เลื่อนผ่านก่อนก็ได้ครับไปหาเลาะเมืองตลาดหาเลาะเมืองช่องอื่นก่อนแต่ราคานี่เพิ่นส่งฟรีให้ ก็จัดเลยครับพี่น้องครับแต่ว่าของเขาขายได้ซ้ำนี่ครับพี่น้องครับจะบุรีกันครับชุดที่หนึ่งผ่านไปครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมือง ชุดที่สองประกอบด้วยงัวจังไหนครับพี่น้องครับ ชุดที่สองนี่ประกอบด้วย งัวแม่ลูกผู้งัวลูกแรกกับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกอ่ะพาเมืองแม่ลูกผู้ครับ คลิปนี้ก็สิงานจักน้อยแล้วครับพี่น้องครับพองัวปล่อยมาแล้วครับ นี่ครับแม่ลูกผู้ นี่ครับแม่ลูกแรกความสูงกับ120บวกลบนี่ครับพี่น้องครับ ลูกไส้อายุ2 เดือน แม่ท่านไหนทับดอกครับลูกน้อยอยู่ครับ นี่บอกกันตรงๆนี่ครับ นี่แม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่มีหนาฉีดเป็นเลข6นี่ครับ ความสูง120เนี่ยนี่ลูกสาวอยู่เดือนกว่า เอาไปในราคา 21,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับ ในชุดที่สองนี่นะครับพี่น้องครับผ่านไปครับ บัดนี้มาเมือง ชุดที่สาม ประกอบด้วยงัวแม่ลูกผู้กับแม่ลูกเมียเป็นงัวลูกแรกทั้งสองโคมครับเกรดเฉลี่ยความสูงแม่กับ125บวกไปหา130บวกลบครับพี่น้องครับ เดี๋ยวยางกันมึงกันครับพี่น้องครับ มึงตัวลูกผู้นะครับ นี่ตัวลูกเพื่อนนี่ครับ กำลังหยอกกันอยู่นี่ครับ ลูกตัวแดงนะครับ นี่ลูกตัวแดงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพามึงตัวแม่เพิ่น สูง130เนี่ยนะครับแม่โบดครบเครื่องลูกก็จะได้2 เดือนนะครับพี่น้อง นี่ครับตัวเมีย นี่ครับ ตัวเมียเพิ่นตัวยางนี่แหละครับ นี่ครับ แล้วก็แม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่120บวก แม่รุ่นท้องนะครับ แม่โบดลูกโบด นี่ครับตัวเมียเราครับ นั่นตัวลูกสาวครับพี่น้องครับ สำหรับสองโคมนี่ในชุดที่3นี่เอาไป30,000 บาทเพียงๆนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับตัวลูกสาวตัวไส้เมานี่ครับนี่ตัวแดงข้างหน้ามานี่ครับ นี่ครับบ่ผิดพลาดแท้แน่นอนครับ30,000 บาทเพียงๆครับ วันนี้มาเมืองชุดที่4ครับ เป็นชุดหาตัว ประกอบด้วยแม่ลูกเมียงัวลูกตัวที่2แม่125บวกเนี่ย แม่อ่างอ่างพนพนดูกหมูแม่ขาวนี่ครับ แม่ขาวยางไปอยู่นี่ เห็นจะชัดครับพร้อมกับลูกสาวนะครับ ลูกสาวตัวเต้นอยู่นั่นนะครับ นี่ครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ แล้วก็พร้อมครับ แม่ลูกผู้กับงัวสาว6 เดือนครับงัวทั้งหมดหาโตครับเป็นงัวกลางนะครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา34,000 บาทครับชุดสุดท้ายครับพี่น้องครับ นี่ครับ34,000 บาท นี่ชุดที่ 4แล้วครับพี่น้องครับ1 2 3 4แม่นะครับชุดที่4นี่ตัวสาว6 เดือน นี่ตัวเมีย นี่ตัวลูกผูครับ กฎกติกาทั้งข้อกะอย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกันนะครับ มั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้โทรมาต่อได้ตลอด24 ชั่วโมงครับแล้วยางงัวเฮานี่ประกันตำหนิโรคภัยไข้เจ็บครับพี่น้องครับบ่มีโรคครับพี่น้องครับ ถ้าท่านเอาแบบ มั่นใจผมก็จะให้ปศุสัตว์มาตรวจใบเคลื่อนย้ายให้ครับพี่น้องครับมาตรวจงัวให้สุขภาพให้ครับพี่น้องครับ ลืมแจ้งครับแม่นี่มีนมติงนะครับพี่น้องครับ ทั้งเฮานี่ประกันให้ครับ บ่ต้องย่านว่ามีโรคนั่นโรคนี้ครับทั้งเฮาเอาปศุสัตว์ของจังหวัดร้อยเอ็ดออกมาตรวจงัวก่อนส่งก็ได้ครับพี่น้องครับ หรือสิเอาแบบง่ายๆส่งเลยก็ได้ทั้งเฮากับประกันให้ครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ